โน้ตบุ๊กหน้าจอสวย เบา บางเฉียบ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในการทำงาน สวัสดีค่ะ อยู่กับ Bill S Gamer ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับโน้ตบุ๊กนะคะ ภายใต้แบรนด์ Lenovo ค่ะทุกคน แล้วก็รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Yoga Slim เจ็ด ไอ นั่นเอง มาพร้อมกับคอนเซ็ปต์ทั้งเบา ทั้งบางนะคะ วัสดุก็ดี แล้วบอกก่อนเลยว่าสเปคด้านในคืออัดเต็มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้บิวจะมาพูดให้ฟังค่ะ อย่างแรกเลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกบิวอยากจะให้ทุกคนดูชัดๆ สวยมากทุกคนคือสวยจริงๆนะคะ วัสดุด้านนอกของเขาเนี่ยคือเป็นอลูมิเนียมนะคะ ทุกคนคือน้ำหนักเบาด้วยแข็งแรงทนทานด้วย สีก็ดูได้หลากหลายมิติมากๆเลยนะคะ ยกเว้นมิติลี้ลับแฮ่ <laughs> นี่ก็คือดูได้หลายมิตินะคะ บางมุมก็จะดูว่าเหมือนสีน้ำตาลหม่นๆเนาะบางมุมก็จะดูเหมือนแบบว่าสีเขียวขี้ม้าหม่นๆนิดนึงนะคะบิวก็รู้สึกว่าสีถ้าให้ความนิยามคือดูแล้วรู้สึกว่าพรีเมียมแล้วก็ไม่ซ้ำมากๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ความเบาความบางของเขาต่างๆนะคะ คือสามารถพกพาไปไหนมาไหนแบบง่ายๆ ถือแบบได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็หลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วเอ๊ะตัวนี้เนี่ยนอกจากความเบาความบางต่างๆ สเปคด้านในเป็นยังไงบ้างเดี๋ยววิวพูดให้ฟังกันเลยค่ะ มาดูที่หน้าจอกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ หน้าจอสวยแบบสวยแบบไม่รู้จะให้คำนิยามคำว่าสวยยังไงนะคะทุกคน หน้าจอเขาเป็น Full เอช ดี นะคะ ให้ค่าสีทุกอย่างชัดมากๆ สู้แสงได้เลยขนาดตอนนี้เนี่ยคือด้านหน้าวิวคือมีสปอตไลท์ประมาณ สี่ ตัวนะ ตัวนี้คือสู้แสงได้สบายๆเลยค่ะ สามร้อย nit เลยทีเดียวนะคะทุกคน แล้วก็ เอส อาร์ จี บี เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่ทำงานตัดต่อต่างๆนะคะ หรือว่าในการใช้ Lightroom หรือว่า Photoshop อะไรต่างๆ อยากได้ค่า เอส อาร์ จี บี ที่ค่อนข้างตรง ตัวนี้นะคะ ค่าสีตรงมากๆ เอส อาร์ จี บี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน บิวว่าเหมาะมากนะ จะดูหนังจะฟังเพลงอะไรต่างๆ หน้าจอความกว้างนะคะ กว้างมากอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วด้วยกันนะคะ แล้วก็หน้าจอแบบคมชัดแบบมากๆแบบสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาฟังสเปคด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะใช้ ซี พี ยู ของ Intel นั่นเองนะคะ ทุกคนนั่นก็คือ Intel Core ไอ เจ็ด นะคะ หนึ่งหนึ่งหกห้า จี เจ็ด นั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอ on board ด้วยนะคะของ Intel Iris Xe และใครที่บอกว่าชอบมากๆ อยากได้โน้ตบุ๊กที่แบบทั้งตัดต่อก็ได้นะคะทำงานก็ได้นะคะ แล้วสเปคค่อนข้างครบเลยเหมือนที่บิวบอกเลย เราก็ต้องมองหาสติกเกอร์ Intel Evo ใช่ไหม ซึ่งรุ่นนี้ได้รับมาตรฐาน Intel Evo ด้วย เอาเป็นว่าสาวๆ หลายๆคนนะคะ ที่ซื้อโน้ตบุ๊กไม่เป็น ปกติดูโน้ตบุ๊กก็แค่ดูแบบว่าเอ๊ะมันน่ารักหรือเปล่า มันดูพรีเมียมหรือเปล่า แนะนำให้ดูสติกเกอร์ ถ้าเกิดว่าโน้ตบุ๊กแบรนด์ไหนมีสติกเกอร์ Intel Evo นะคะ ก็ถือว่าเป็นการได้รับมาตรฐานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ลำโพงกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะเขาบอกว่ารุ่นนี้ลำโพงคือดังกระหึ่มมากๆ เพราะว่าเขาใช้นะคะลำโพงของ Dolby Atmos นั่นเองนะคะ มาดูว่าระบบ Dolby Atmos จะดังขนาดไหนเดี๋ยวมาเปิดให้ฟังค่ะ
เธอลองรักเหมือนครั้ง
อันนี้คือเปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
พบ รักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่อยู่ข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ
ดังไหม
ไม่มีวันทำเธอเสียใจ
นี่เลยค่ะทุกคนบิวว่าสำหรับตัวเองนะบิวรู้สึกว่ามันดังแบบว่ามากๆ คือนอกจากทำงานและในโหมดของ Entertainment ทุกอย่างเนี่ยคือให้มาค่อนข้างครบเลยค่ะ แล้วก็ดังแบบใช้ได้เลยนะคะทุกคน และอีกหนึ่งอย่างที่เขาใส่มาให้ด้วยนะคะ ทุกคนนั่นก็คือ ไอ อาร์ Camera นั่นเองนะคะ ก็คือมันจะมีตัวนี่อยู่ด้านบนให้ทุกคนได้ดูกันนะคะนี่ตัวนี้นะคะก็คือ ไอ อาร์ Camera ค่ะ ในการที่เวลาคุณเปิดหน้าจอมาแล้วเนี่ยคุณต้องการที่จะสแกนหน้าจอหรือว่าสแกนหน้าของเราให้แบบรวดเร็วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งชั้นที่เขาใส่มาให้นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ค่อนข้างครบมากๆเลย ตัวนี้นะคะทุกคนสิ่งที่เขาให้มาพร้อมกับเครื่องตัวนี้เลยก็คือ Microsoft Office นะคะ Home and Student นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ที่ใส่เข้ามาด้วย คือทุกคนไม่ต้องไปหาลงอะไรต่างๆนานาคือให้มาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างครบมากๆเลยค่ะ หลายๆคนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าความเบาของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ น้ำหนักก็ค่อนข้างเบามากๆค่ะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก กิโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กแบบไลฟ์สไตล์เลย คือจะพกพาไปไหนมาไหนก็ได้ คุณจะไปคาเฟ่ คุณจะเอาพกพาไปด้วยนะคะ หรือว่าจะทำงาน work from home ต่างๆ ก็ทำได้แบบสบายๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตัวลำโพงเหมือนที่เมื่อกี้เนี่ยหลายๆคนฟังเพลงไปเนาะ ลำโพงเขาจะออกด้านหน้าเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กทั่วๆไปเราก็จะเห็นลำโพงออกด้านข้างบ้าง หรือว่าออกลงมาตรงพื้นด้านล่างของตัวโน้ตบุ๊กใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะทุกคนลำโพงจะอยู่ซ้ายกับขวาของตัวโน้ตบุ๊กเลย ก็ถือว่าออกแบบได้มาค่อนข้างดีค่ะ ลำโพงก็ดังชัดแล้วก็กระหึ่มมากๆเลยเนาะ แล้วก็บริเวณเขาเรียกว่าเป็นตัวคีย์บอร์ดนะคะ ตัวคีย์บอร์ดที่เขาให้มาไม่ได้มีตัว numpad มาให้นะ ก็เอาเป็นว่ามันก็จะขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ ทุกคนแล้วปุ่มเนี่ยปุ่มเปิ่มต่างๆของตัวคีย์บอร์ดก็คือให้มาแบบมาตรฐานคือค่อนข้างใหญ่สามารถกดการใช้งานได้แบบง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามีพอร์ตอะไรบ้างนะคะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าหันหน้าเข้าโน้ตบุ๊กเนาะก็จะอยู่ทางด้านขวานะคะ ตัวนี้ก็จะมีพอร์ตนะคะ ยู เอส บี นะคะมาให้สองพอร์ตด้วยกัน แล้วก็มีที่เสียบนะคะ อันนี้น่าจะเป็นที่เสียบ เอส ดี card นะคะมาให้ด้วยเนาะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเขาก็จะให้มาหูให้ Thunderbolt มาสองพอร์ตเลยอะทุกคน แล้วก็มีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ แล้วก็มีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า มาให้ด้วยนะคะ พอร์ตการเชื่อมต่อก็ค่อนข้างครบเลยนะคะทุกคน ก็เป็นว่าใครที่ชอบนะคะ แล้วก็กำลังรอราคาอยู่เลยเบามากจริงนะ เบาแบบสุดๆเลยค่ะ ราคาของเขาก็อยู่ที่นะคะ สี่หมื่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ ใครที่บอกว่ากำลังหาโน้ตบุ๊กที่แบบออกแนวแบบโน้ตบุ๊กแบบไลฟ์สไตล์นะคะ หน้าจอสวยน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็ได้รับมาตรฐาน Intel Evo อีกนะคะทุกคนก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ ทุกคนสำหรับ Lenovo Yoga เจ็ด ไอ นั่นเองรับรองว่าคุ้มค่ามาก ๆ เลยค่ะสำหรับเรื่องแบตเตอรี่นะคะ หลาย ๆ คนคงอยากจะรู้แล้วแหละว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าใช้งานมันใช้งานได้ยาวนานไหมบิวว่าตัวนี้ค่อนข้างเพียงพอนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าทำงานทั่ว ๆ ไปนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงเลย แต่ถ้าเกิดว่าเปิดในโหมด Standby ทำงานบ้าง เปิดบ้าง ปิดบ้าง Sleep Mode บ้างนู่นนี่นั่น ก็จะใช้งานได้ยาวๆถึง สิบห้า ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งท้ายนะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะ ก็สามารถไปซื้อได้นะคะที่ ไอ ที ซิตี้ ออนไลน์ ดอท คอม นะคะทุกคน หรือจะไปที่หน้าร้าน ไอ ที City ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ก็มีวางจำหน่ายแล้วสำหรับใครที่ถูกใจคลิปรีวิวนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้ หรืออยากจะให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาของบิวแล้วนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ